สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีลุงลุงป้าป้าครับ สวัสดีเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว มือใหม่ทุกๆคนครับ ครับวันนี้อยู่กับช่องน้องนับหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ผมพามาอัปเดต หญ้าลูซี่ครับหลังจากที่ หว่านไป เมื่อช่วงเดือนเมษาครับ เนี่ยครับว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เจอฝน อันนี้ก็ หญ้าเนเปียครับ เนเปียนะยิ่งตัดยิ่งรัดนะครับ อันนี้เนเปียนี้ปลูกไว้เป็นปีแล้วครับ ตอนแรกว่าจะปลูกไว้ให้ปลา สับให้ปลา แต่นี้ทีนี้เรามาเลี้ยงวัวแล้วก็ให้วัวอย่างเดียวเลย เนี่ยครับเนเปียยิ่งยิ่งตัดยิ่งรัดขึ้นงามกว่าเดิมนะครับแต่ก่อนไม่ตัดเลย อันนี้เนเปีย เดี๋ยวผมพาไปดู หญ้าลูซี่นะครับลูซี่นี่หว่านช่วง ช่วงเดือนเมษาครับตอนนั้นฝน ฝนมันฝนไม่ค่อยดีครับแต่ว่าก็ก็ตกทุกอาทิตย์อยู่ฝน อาทิตย์ละวัน แต่ตกไม่ค่อยแรง แต่ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย แทบจะทุกวันครับ ตอนแรกอะครับ ผมคิดว่าจะต้องซื้อมาหว่านใหม่แล้ว เนี่ยครับ ว่าจะไถแล้วซื้อมาหว่านใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นเลย แล้วอยู่ดีๆอยู่ดีๆช่วงฝนที่ว่าฝนมันตก ฝนมันตกทุกวันอยู่ดีๆมันก็รัดขึ้นมาครับเนี่ยครับ เนี่ยถ้าเกิดใครปลูกลูซี่นะครับอย่าเพิ่ง เห็นเห็นเห็นมันไม่งอกสักประมาณเดือนหนึ่งอ่ะอย่าเพิ่ง ไปไถทิ้งนะครับเนี่ย แล้วอยู่ดีๆมันก็รัดงอกขึ้นมาเต็มเลยครับ เนี่ยผมก็รอดูอีกทีหนึ่ง ตอนแรกถอดใจแล้วครับว่าว่าจะต้องไถแล้วก็หว่านใหม่ เนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นจะหมดทีเดียวทั้ง สวนหรอกครับเนี่ยแต่ว่ามันก็ ทยอยขึ้นเรื่อยครับ เนี่ยช่วงต้นยาวก็ยาว เนี่ยตอนแรกถอดใจแล้วครับ ว่าจะต้องหาซื้อเมล็ดมาหว่านใหม่ แต่ไอ้งามมากมันก็ไม่งามมากหรอกครับแต่ว่ามันมัน มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นครับ เนี่ยไม่ใช่หญ้าลูซี่อย่างเดียวหญ้าอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มเลยครับ เนี่ย เนี่ยตรงนู้นยิ่งไม่ขึ้นเลยครับก่อนหน้านั้นน่ะ แต่ทีนี้พอมาเจอฝนอยู่ดีๆก็รัดขึ้นมางอกขึ้นมาเต็มเลย ข้างๆก็เอาเนเปียเสียบ ไล่เสียบข้างๆ เนี่ยให้ดูครับเนี่ย ไอ้กำลังงอกก็มีนะครับกำลังขึ้น ทั้งลูซี่ทั้งอะไรไม่รู้เต็มเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นั่นนะครับลูซี่ อันนี้ มีหญ้าหลายอย่างครับ ตอนแรกว่าจะให้พ่อไถแล้วหว่านใหม่ แล้วอยู่ดีๆมันงอกขึ้นมาก็เลยเออเอาตามนี้แหละครับ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ย้อนแสงไหม อันนี้นั่นพ่อก็เอาเนเปียมาปักไว้ครับ ฝนตก ถอดใจแล้วนะครับตอนแรก เนี่ยครับ แต่ช่วงที่แต่ตรงไหนที่น้ำมันขังมันก็ไม่ขึ้นครับ หญ้าพวกนี้มันไม่ชอบน้ำน้ำขังมันไม่ชอบ เนี่ยครับ ดูนะครับถ้าเกิดใครหว่านแล้ว ถ้ามันยังยังไม่ขึ้นยังไม่งอก อย่าเพิ่งถอดใจครับเดี๋ยวมันเจอฝนเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะต้องไถแล้วหว่านใหม่แล้ว ก็ช่วงนี้เมล็ดพันธุ์เป็นหน้าฝนก็จะแพงขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนแรกสั่งก็สั่งแปดกิโลละแปดสิบบาทช่วงนี้รู้สึก ขึ้นเป็นร้อยกว่าแล้วมั้งครับช่วงเนี้ย หน้าฝนเมล็ดพันธุ์ก็จะแพงขึ้นกว่าเดิม เนี่ยครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับไม่ได้ปลูกแล้วครับมันอ้อยข้าวโพดรอบนี้พริกก็ไม่ปลูกแล้วครับ ปลูกหญ้าอย่างเดียวแล้วครับทีเนี้ย ครับ เดี๋ยวถ้ามันงามถ้าได้ตัดรอบแรกเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับผม ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ